ครับสวัสดีครับผมดีเจน็อตนะครับจากทีมงานหน้าตาดีจิงโกมิกนะครับ
จ้า
สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
คุณยาย ก่อนจะทานจิงโกมิก ได้ยินจากทางไหนนะ
วิทยุ
วิทยุเนาะ คุณยายทานไปกล่องที่เท่าไหร่คุณยายประทับใจ
กล่องแรกก็ดีกล่องสองก็เลยคนช่วยใหญ่
อืม ก่อนคุณยายจะทานคุณยายมีอาการยังไงบ้างครับมีโรคประจำตัวอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรมันก็ธรรมดาฉันก็ไปหาหมอนี่ยาหมอฉันก็กินด้วย
ครับผม
มัน เป็นไอ้ไขมันอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ตอนแรกคุณยายบอกว่าเดินไม่ค่อยได้ยังไง
มันเดินไม่ค่อยแข็งมันจะล้มอ่ะ
อ๋อพอทานไปแล้วเป็นไงบ้างเดินแข็งไหม
ตอนนี้เดินเก่ง
เดินเก่งเลยเหรอครับผม
ไปไหนไปได้
ครับผม
แต่นี่ตามันมองไม่ค่อยเห็นนะเนี่ย
อ๋อเพราะอย่างว่าเราอายุเยอะแล้วเนาะ
อายุมากครับ
คุณยายอายุเท่าไหร่นะ
99
99โหสุดยอดเลยนะครับ อายุ99แล้วนะครับคุณยาย แต่ก่อนคุณยายก็เดินไม่แข็งแรงตอนนี้เดินแข็งแรงดีแล้วเนาะ ผมอยากให้คุณยายยืนยันอีกทีคุณยายอยู่บ้านเลขที่อะไร
13
ตำบล
บางระกำ
อำเภอ
บางเลน
จังหวัดนครปฐมเนาะ
จังหวัดนครปฐม
คุณยายชื่อ
ยังมาค่ะ
นางมาเนาะครับผม ขอบพระคุณมากนะครับคุณยาย